ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับ ช่างตาอ้ามสกิททีวียูทูบครับ ก็ดูเปิดเสียงประมาณนี้ ฟังเสียงจาก หูฟัง Razer Hammerhead Pro V2 นะครับ เป็นไงบ้างฮะ เสียง ขออนุญาตปิดไมค์แป๊บนึง เสียงลุงช่างเป็นไงบ้างครับ พี่ๆนาๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนครับ ตัวนี้ใช้หูฟังแบบสายนะครับ โอเค เสียงแหลม โอเค แต่เสียงจะแหลมไปหน่อย เสียงย่านมิดมันจะแรงไปหน่อย เบสไม่ค่อยมี สายต้องลดเสียงอะ ถ้ามี EQ ปรับได้นี่จะดีเลย เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะลอง เบิร์น หูฟังดูฮะ เพื่อย่าน โลจะออกมาดีกว่าเดิม โอเค รู้สึกว่าเล่นผ่านสายเครื่องจะทำงานเบากว่าเดิมนะ ทำงานไม่ค่อยร้อน ถ้าเล่นผ่าน หูฟังเนี่ยเสียง เครื่องจะไม่ค่อยร้อนนะฮะ เหมือนเครื่องจะทำงานเบากว่าเดิม ถ้าเล่นผ่านบลูทูธเนี่ย เหมือนเครื่องจะร้อน เครื่องร้อนอ่ะ ครับ ร้อน แล้ว ทำงานหนักกว่าเดิมมากเลย เพราะต้องส่ง อะไรประมาณนี้ แล้วค่อยมาฟังดูครับเสียง Razer Hammerhead Pro V2 ของแท้ เสียงประมาณไหนครับ เดี๋ยวเพื่อนนกอยู่ไหน เพื่อนนกอยู่ไหนนะเนี่ย เฮ้ยสโมกใครวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยนะ เอ๊ะ เสียงเท้าใครวะเนี่ย เฮ้ยยิงมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอเค
Don't give up. Your teammates can still recall you. Excellent work. I'm recalling a teammate. Thanks. I got supplies.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมว่าน่าจะต้องเบิร์น หูฟังเพื่อจะให้ดอกมันนิ่มกว่าเดิม พลังเบสจะได้ออกเพิ่มขึ้นครับผม เพราะว่าเวลาดอกมันนิ่มแล้วก็เบสมันก็จะทำงานได้เต็มที่นะครับสำหรับหูฟังแล้วก็ ดอกลำโพง กลางแจ้งก็เหมือนกันครับผม
Watch out!
ผม เคยเล่นเคยใช้เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เคยใช้
Watch out!
ประมาณนั้นนะฮะ ก็หูฟังนี้เดี๋ยวผมก็ต้อง burn เพลง burn เบส burn กลางแหลม ไม่ต้องเปิดมากนะครับต้องเปิดแรงมากนะ เอาสักประมาณ 70% 60 70 80 นะครับ อย่าเต็มอย่าไปเปิดจนสุดนะฮะ อาจจะทำให้หูฟังเสียหายได้ ครับผม ตอนนี้ผมก็เปิดประมาณ เล่นเกมก็ประมาณ 70-80 นะฮะ เปิดแรงกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าเสียงดังมากเลย เสียงปืนมันดังเกินนะฮะ มีคนอยู่ตรงนี้นะ ตัวหนึ่ง เขาเห็นยังไง เย้หลบทันนะ เห็นเราไปนะตัวนี้เนี่ย มีคนอยู่ใกล้ๆผมตัวหนึ่งนะ โอเค โอเคครับ
Watch out!
เกือบเสร็จเขานะเมื่อกี้
Watch out!
เสียงเท้าชัดดีฮะ ผมเปิดอยู่ที่ประมาณ 70% เปิดดังกว่านี้ไม่ได้เลย ดีครับ ตอนนี้ให้ประมาณ 8 นะฮะ ทางเสียงเท้านี่ให้เต็ม 10 10 เต็ม 10 แต่เสียงเบสนี่ให้ 8 ตอนนี้ ตอนนี้คนก็เหลือเยอะอยู่มีคนบนเขานะ
Attack the mark. Watch out!
ตรงบ้านยิงผม
Watch out!
เกือบแตกฮะ
Watch out! I need attachments. Watch out!
Help! Watch out!
<laughs> หลังมันเลยวิว <laughs> ของพี่มาแล้วว่ะวิวอ่ะ เนี่ย <laughs> คือ เสียงมันก็
Marked a location.
กลางแหลมมันจะรุนแรงหน่อย เบสไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ในรุ่นนี้ น่าต้องเบิร์นก่อน ให้ดอกมันนิ่มก่อนเบสถึงจะมา ประมาณเหมือนดอกลำโพงอะแต่กลางแล้วโอ้โหแยกทิศทางนี่ ดีเลย หมดไปพัน <laughs> 1,100 <laughs> เออ ได้ คุณภาพมันก็สุดดีแล้ว เออ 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 โอ้ยโอ้ยหายสาวสวยไปตั้งนาน
เออไปเล่นตอน3 ทุ่มอ่ะ ทุ่มอ่ะ
อะไรพี่มิง
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออไปเล่นตอน ไปเล่น
เน็ตเฮ้ย ทำไมเน็ตล่มอ่ะ